ดวงรายปักษ์หลังในเดือนกุมภาพันธ์ของชาวราศีพิจิกในเรื่องของการงาน การงานของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงที่คุณกำลังตัดสินใจในเรื่องของการงาน คุณอาจจะยังอยากคิดที่จะเปลี่ยนงานเปลี่ยนหน้าที่เปลี่ยนสถานที่ทำงานใหม่ๆ ก็ขอให้คุณได้รับคำปรึกษาจากผู้หลักผู้ใหญ่ หรือความเห็นจากผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะหาหนทางหรือชี้ช่องทางให้คุณได้เป็นอย่างดี ตอนนี้สำหรับบางคนอาจจะมีทางเลือกเกี่ยวกับงานค่อนข้างสูงค่อนข้างมาก แต่ขอให้คุณได้ใจเย็นๆในการค่อยๆคิดพิจารณาถึงข้อดีข้อเสียเกี่ยวกับงานใหม่ๆที่คุณจะได้รับหรือมีการเปลี่ยนแปลงของงานที่เกิดขึ้น คุณก็จะค้นพบสิ่งที่เหมาะกับคุณและดีกับคุณ สำหรับคนที่ทำงานประจำก็อยากจะให้คุณค่อยๆใจเย็นเกี่ยวเรื่องของงานอย่าใช้อารมณ์ในการทำงานเพราะจะเกิดผลเสียเกี่ยวกับเรื่องของงานของคุณได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงิน การเงินของชาวราศีพิจิกในช่วงนี้ คุณค่อนข้างจะหารายรับไม่พอรายจ่ายคุณอาจจะมีรายรับจากการเดินทาง หรืออาจจะมีเงินจากต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศเข้ามาหาคุณก็อาจเป็นไปได้ คุณมีโอกาสที่จะมุ่งหน้าฝ่าฟันการทำงานของคุณที่จะก่อให้เกิดผลโชคลาภให้กับตัวคุณ คุณมีโอกาสที่จะเดินทางไปดูงานใหม่ๆ หางานใหม่ๆ หรือประสบการณ์งานใหม่ๆ ที่ท้าทายคุณ ที่จะทำให้คุณรู้สึกว่ายังมีช่องทางอีกหลายช่องทางที่จะสร้างเงินให้คุณได้ ซึ่งช่วงนี้คุณก็พร้อมที่จะเดินทางไปหาประสบการณ์ใหม่ๆแล้ว ในเรื่องของความรักความรักของชาวราศีพิจิกในช่วงรายปักษ์นี้ สำหรับคนที่มีคู่ คนที่มีคู่ตอนนี้คุณกำลังคิดร่วมมือร่วมใจในการหาหนทางสร้างความรักความมั่นคงกระชับความสัมพันธ์ให้กับคู่ของคุณอย่างมากเลยทีเดียว ก่อนหน้านี้คุณอาจจะรู้สึกว่าคุณมีปัญหาพอสมควร คุณอาจจะอยากปลีกวิเวกหรือไม่อยากสนใจใคร แต่ช่วงนี้ความสัมพันธ์ก็จะค่อยๆขยับดีขึ้น เพราะคุณอาจจะโฟกัสหรือคุยกันในเรื่องอื่น ซึ่งเป็นที่ถูกอกถูกใจซึ่งกันและกันมากกว่าเดิม สำหรับคนโสด คนโสดช่วงนี้อาจจะอยู่ในช่วงในการค้นหาคน หรือในช่วงที่รอคอยคนที่คุณรู้สึกว่าจะเข้ามาเป็นคู่หูคู่ที่ปรึกษาหรือคู่คิดให้กับตัวคุณได้ แต่ทั้งนี้ช่วงนี้คุณอาจจะยังรู้สึกว่าคุณยังไม่เจอคนที่เข้ามาหาคุณอย่างที่คุณอยากได้ อาจจะทำให้คุณจะต้องโฟกัสไปในเรื่องของงานหรือในเรื่องของการทำเงิน ซึ่งอาจจะดีกว่า เพื่อป้องกันปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต หากคุณยังไม่พร้อมที่จะมีใคร